สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์สมุทรปราการนั่นเองข้างๆผมก็คืออบต.ค้าวเรานั่นเองสวัสดีครับพี่ค้าวสวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่ค้าวครับ
ดีครับ
วันนี้โอ้โหผมบอกไว้ก่อนเลยว่าอากาศดีมาก
ใช่ครับ
และวัดเราเนี่ยรู้สึกคนจะเริ่มมาเที่ยวกันเยอะขึ้น
ใช่ครับ
ไม่ใช่เยอะไม่ใช่เยอะนิดเดียวนะเยอะมากๆเลย
ครับ
ครับท่านก็สามารถมาได้ที่นี่ทั้งวันปกติและวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ได้เลยพี่ค้าครับวันนี้ทางเราขออนุญาตถ่ายทำรายการองค์พ่อเสือด้านหลังเราเลยดีกว่าครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับผม
พี่ค้าว พอเราเข้ามาจากประตูด้านหน้าเลยเนี่ย
ครับ
อันนี้คือเสืออะไรครับทำไมองค์ใหญ่จังเลยพี่ขาว
คือเป็นพ่อเสือที่สมเด็จเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรท่านมาเป็นประธานให้นะครับ
อ๋อ
มาสร้างแล้วก็มาปลุกเสกให้ครับ แล้วก็พ่อเสือเนี่ยจะเด่นเรื่องการงานกับเรื่องโชคลาภ
อ๋อเวลาคนมาขอจะมาขอเรื่องการงานกับโชคลาภ
ครับไม่ต้องบนนะครับมาบอกท่านเฉยๆนะครับว่าถ้าเราประสบความสำเร็จด้านการงานหรือด้านโชคลาภเราจะนำเนื้อหมูมาถวาย
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนื้อหมู
ครับ
เนื้อหมูสดๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือตอนที่มาบนไม่ต้องเตรียม
ครับ
มาขอ
มาขอครับมาขอ
เสร็จแล้วถ้าเกิดสำเร็จสมดั่งใจปรารถนา
ใช่ครับ ค่อยเอามาถวาย
ค่อยนำเนื้อหมูมาถวาย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วอะถ้าสมมุติว่าผมขอแล้วสำเร็จ
ครับ
ผมนำเนื้อหมูมาต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่อะไรยังไงพี่เขา
แล้วแต่เลยครับ
อ๋อ
แล้วแต่เลยครับว่าจะครึ่งโลโลหนึ่งแล้วแต่
แล้วแต่กำลังเรา
ใช่ครับแล้วแต่กำลังของเราครับ
อ๋อ เสร็จแล้วเออและอย่างหนึ่งอันนี้คือข้อสงสัยแล้วเราจะต้องใช้ธูปกี่ดอกไหว้พ่อเสือเรา
เก้าดอกครับ
อ๋อแล้วสืแล้วเทียนต้องใช้เป็นสีแดงหรือเหลืองครับ
อ๋ออันนี้ไหว้พ่อเสือมันต้องใช้เทียนครับจุดธูปไหว้ได้เลยครับ
อ๋อ สบายเลยอย่างนี้
ครับ
เก้าดอกนั่นเองเสร็จ
ครับแล้วคนประสบความสำเร็จกันเยอะนะครับที่ขอไปนะครับ
ผมเชื่อเรื่องนี้
ครับ
<laughs> คือเรามาถึงปุ๊บขออนุญาตนะครับ
ครับ
เราก็ธูปเก้าดอกปักแล้วก็เอาเนื้อหมูวางตรงนี้ได้เลยแล้ว
ใช่ครับจะมีถาดให้ครับ
ทางวัดเราเตรียมไว้ให้อีก
ใช่ครับ
อยู่ตรงไหนครับพี่ขาว
ถาดจะอยู่มุมนี้ครับ
อ๋อตรงศูนย์เจ้าหน้าที่เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
มาบอกได้ครับว่าเราจะขอถาดเพื่อที่นำเนื้อหมูหรือว่าสิ่งของต่างๆมาถวายท่านนะครับ
อ๋อ
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งเขามาขอเรื่อง
การงานกับโชคลาภครับ
การงานกับโชคลาภโชคลาภนี่เกี่ยวกับพวกหวยเกี่ยวไหม
ได้ครับเพราะว่าถ้ามุมเนี้ยครับมีเลขรางวัลที่หนึ่งอยู่นะครับขอแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งไปครับ
จริง เดี๋ยวก่อน
อันเนี้ยครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับผมขออนุญาตอ่านนะครับ
ครับ
ประกาศอนุโมทนาคุณตาสมานสารสเวตคุณแม่นรินพรคุณแม่วัชรินทร์นางสาวนันทิชาได้ว่าจ้างช่างให้บูรณะทำสีองค์พ่อเสือใหม่ทั้งหมด
ครับ ใช่ครับอันนี้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
ทำไม เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ครับเลข
สี่สามห้าสองอุ้ยอันนี้คือเราเมคไม่ได้ดิ
ใช่ครับ
พอเขาถูกรางวัลหนึ่งตาม ที่ขอท่านเลยมาทำสิหุยขนลุกพี่ขาว
เขาก็มาทำ
เฮ้ยรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
โอ้โหแล้วทำไมองค์โอ้โหทำไมองค์ใหญ่มากนี่ถือว่าใหญ่ที่สุดเลยไหม
ใหญ่ที่สุดครับ
อ๋อ
<laughs>
คือ ขณะนั้นเนี่ยคือท่านเจ้าคุณธงชัยแต่ปัจจุบันคือท่านก็คือสมเด็จราชมงเออสมเด็จมหาราชมงคลมุนีวัด
เป็นสมเด็จ ไตรนิมิต
ไตรมิตรนะครับอยู่ที่เยาวราชแล้วนั่นเอง
ใช่ครับ
พี่ขาวแต่ที่ผมสงสัยพี่ขาว
ครับผม
ด้านล่างมันมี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 ให้ลอดอะไรครับ
มีเสือหลวงปู่ปานอยู่ด้านในครับเราเข้าไปชมได้นะครับ
เป็นเสืออะไรครับพี่
เป็นเสือหินครับ
เป็น
เจอใต้โบสถ์เก่าครับ
ที่มันเป็นข่าวดังเมื่อสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับเมื่อสิบสิบกว่าปีที่แล้วครับ
อ๋อ
ครับ
แล้ววิธีการลอดเนี่ยเราลอดได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยหรือเปล่าครับ
ได้ครับได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงครับ
อ๋อ และย้ำนะครับคุณอย่าทำอะไรไม่ดีนะเพราะใต้นี้มีวงจรปิด
ครับ
อย่ามือบอลนะฮะอันนี้
<laughs> ครับ
เข้าไปกับพี่ขาวเลยดีกว่าขออนุญาตนะครับพี่ขาวครับ
ได้ครับผมได้ครับอ่าเชิญครับผม
มาครับ ถอดรองเท้าก่อนนะเพราะวัดเราสะอาดมากทุกจุดสังเกตได้เลย นะครับ
อันนี้ จะเป็นเสือ หินของหลวงปู่ปานแท้ๆเลยนะครับ
สาธุ ไม่ใช่องค์จำลองนะ
ไม่ใช่ครับเป็นเสือ
หลวงปู่ปานคือหลวงพ่อปานนั่นแหละ
ครับ
โอ้สาธุครับ
เคยมีเซียนใหญ่มาขอซื้อนะครับ
ขอเช่าอยู่ที่
ใช่ ห้าล้านบาทครับ
สมัยก่อนตอนนู้นน่ะใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วครับ
พระเจ้า
เซียนใหญ่แต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะพี่
สาธุมีวงจรปิดอย่ามือบอลนะครับดูแต่ตามืออย่าต้อง
<laughs> ครับ
อันนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
ครับ
โอ้โหอันนี้เขาเรียกเราเรียกองค์พ่อเสืออะไรครับ
ถ้าเป็นส่วนตัวผมผมก็เรียกว่าพ่อเสือเหมือนกันครับเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ อ๋อเรียกพ่อเสือเหมือนกัน อ๋อ
ครับ
สาธุสาธุและอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านที่ท่านที่เดินทางมาถึงนี่ ไม่ต้องกลัวเรื่องที่จอดรถ มีที่จอดรถมากมายมหาศาลเสร็จแล้วไม่รู้อะไรวัดเนี่ยดีอย่าง
ครับ
มีเจ้าหน้าที่
คอยแนะนำ
คอยดูแลและผมทำไมวันวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ทำไมผมเห็นมีน้องๆอะไรยังไงครับ
ครับ อ๋อคือน้องสองคนเนี่ยครับคือเขาหยุดจากโรงเรียนใช่ไหมครับเสาร์อาทิตย์เขาว่างเขาก็เลยมาช่วยที่วัดครับ
เป็นมัคคุเทศก์อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อเป็นมัคคุเทศก์น้อย
ใช่ครับเป็นมัคคุเทศก์น้อยคอยแนะนำแขกไหว้ตามจุดอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อเลยแล้วก็คือเขาก็เหมือนได้ค่าขนมไปเรียนหนังสืออะไรด้วย
ครับ
อันนี้เป็นดำริของท่านเจ้าอาวาสหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก่อน เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันคือ
พระครูสถิตครับหรือว่าหลวงพ่อดำรงครับ
ท่านใจดีมากผมบอกไว้ก่อน
ใช่ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับ
ได้ครับผมอ่าเราออกด้านนี้เลยครับ
อ่ะครับ ออกนี่ครับอ๋อคือคือมีทางออกอีกทางหนึ่งได้เลยนะ
ใช่ครับ
ปกติเขาเคยเคยมีใครวนสามรอบอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าข่าวท่านดีวนสามรอบได้เลย
ครับผม
นะครับ
เนี่ยครับน้องน้องมัคคุเทศก์น้อยครับ
อ๋อนี่มัคคุเทศก์น้อย ย้ำนะครับวัดนี้เขาเป็นระบบมาก
อันนี้จะเป็นมัคคุเทศก์น้อยสองคนนะครับมาช่วย
อ๋อระบบการจัดการดีมากเลยที่นี่ไม่รู้อะไรนะครับถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับนะไม่ว่าท่านจะทำสังฆทานหรือมาทำบุญพระประจำวันเกิดหรือลอดใต้พระอุโบสถได้อีกเช่นกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ถ้าเราลอดโบสถ์เนี่ยสิ่งอัปมงคลมันก็จะหลุดหมดไงพี่
อ๋อโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปดูตรงนี้เบื้องต้นนิดนึง
ครับ ได้ครับ
นะครับพี่ครับไปครับ แล้วท่านถอดรองเท้าท่านไม่ต้องกลัววัดเขาสะอาด
<laughs>
สะอาดมากๆแล้วผมว่าชอบจับผิดผมมาที่นี่หลายครั้งแล้ว ไม่มีปัญหาเลยพี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปตรงนี้ดีกว่าครับผม
ครับ ได้ครับผม
โอ้มุมนี้ดีกว่านะสวยมากเลย
ครับ
นะครับ พี่ค้าวครับระหว่างนี้ฝากเออวัดสว่างอารมณ์ที่สมุทรปราการเราหน่อยครับพี่ค้าวครับ
ได้ครับ ขอเชิญญาติโยมหรือผู้มีจิตศรัทธาหรืออยากจะมาทำไหว้พระหรือว่ามาลอดโบสถ์ขอเชิญได้เลยนะครับ ที่นี่จะไม่เน้นพุทธพาณิชย์นะครับคือเรามาแต่ตัวกับหัวใจก็ได้ครับอยากจะมาไหว้พระอะไรก็ได้หมดนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหมายถึง บางคนฐานะยากจนไม่มีเงินแต่เขาอยากมาทำบุญก็เราก็ได้เช่นกัน
ใช่ครับ ได้ครับ
สุดยอด
บาทหนึ่งก็ก็ได้ครับดอกไม้ธูปเทียนมีจัดให้พร้อมหมดครับ
บางคนบ้านจนเขามีเงินบาทเดียวอยากทำสังฆทานเราก็มีชุดสังฆทานให้
มีครับ
มีเอ่อพระภิกษุเราทำพิธีอะไรให้หมด
ทำให้ครับ
เฮ้ยอันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงครับ
สาธุโอ้โห
<laughs> บางคนไม่มีถ้าเผื่อผมมีปุ๊บผมก็ช่วยเขาได้ครับ
อ๋อโอเคคือทำไมคือทำไม CHANAVEE ชอบมาที่นี่บ่อยๆเพราะที่เนี่ยชัดเจนเรื่องตัวเลขอะไรทุกอย่างคือมันมันชัดเจนท่านมาดูนะครับเหมือนกับมูลนิธิเจ้าพ่อหลวงบางบ่อสว่างบุญเพ็ญธรรมสถานตัวเลขชัดเจนพอตัวเลขชัดเจนอะไรแบบคนเห็นชัดเจนปุ๊บโอ้คนจะมาด้วยจิตศรัทธาจริงๆนะครับนะฮะ
<laughs> ครับ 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 เพราะว่าอย่างคำกล่าวซองถวายอะครับเนี่ยอย่างด้านหลังนี่นะครับ
อืม
เพราะว่าเรากล่าวคำถวายเสร็จจะมีซองใส่ในตู้เนี่ยครับ
อืม
ตู้ไอ้สำหรับซองเนี่ยเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ครับไม่จำไม่กำกับครับ
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทก็ได้ครับ
ก็ได้ อ๋อเนี่ยคือความชัดเจน
ครับ ครับ
ของวัดสว่างอารมณ์นะครับอ่ะพี่ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่ครับครับ
ก็คืออยากให้ญาติโยมลองมาสัมผัสที่วัดดูนะครับว่าที่วัดสะอาด ร่มเย็นแล้วก็จะมีจุดที่ว่าให้ขอพรได้หลายจุด อย่างคนโดนมนต์ดำหรือของสิ่งไม่ดีก็ผมก็อยากจะแนะนำให้ลอดใต้โบสถ์นะครับ
อ๋อ
ครับ
งั้นเดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูวิธีการลอดใต้โบสถ์
ได้ครับ
เพียวๆเลยไม่ไม่มีอย่างอื่นปนเลยดูซิว่ากระบวนการวิธียังไงจะแก้มนต์ดำอะไรอย่างนี้ก็ได้
ได้ครับ แล้ว ครับผมแล้วที่เนี่ยจะมีบวชชีพราหมณ์ด้วยนะครับบวชได้ตลอดครับจะมีห้องพักให้ครับ
อ๋อ อย่าบอกนะห้องพักที่อยู่ใต้เรือ
ใช่ครับ
เฮ้ยอันนี้สุดยอดจริงๆ
จะมีห้องพักให้เลยครับผม
โอ้ และที่สำคัญอาคารเรือหลังนั้นอ่ะมีลิฟต์ด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นพวกเออพวกทูตจากที่ต่างๆก็จะพักที่นั่นเช่นกันโอ้โหนะและนี่ก็คือวัดสว่างอารมณ์นั่นเองเฮ้ยมุมนี้สวยจังพี่ค้ามาดูนี้หน่อยพี่
ใช่ครับ <laughs> ครับ
ตรงนี้คือแบบจำลองจากอินเดียมานะครับที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเรา
ครับ
อันเนี้ยที่พี่ขาวเคยเล่าให้ผมฟัง
ใช่ครับ
พระธรรมพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่พระธรรมในที่นี้หมายถึง
พระเป็นคนทำเองครับ
พระวัดเราเป็นคนทำทั้งหมด
ใช่ครับ
สุดยอด
หลวงพี่อาร์ตครับ
อ๋อหลวงพี่อาร์ตอีกแล้วที่เลี้ยงกระรอกหรือเปล่า
<laughs> ใช่ครับผม
ไม่อย่าเรียกว่าเลี้ยงกระรอกเลยที่ท่านให้อาหารกระรอกตรงเขตสังฆาวาสด้านหลัง
ใช่ครับ ครับ
หลวงพี่อาร์ตเขานึกถึงกระรอกขึ้นมาเลยนะครับอ่ะ
<laughs>
ฝากไว้ด้วยนะครับกับวัดสว่างอารมณ์นะครับอันนี้ตรงนี้บางบ่อใช่ไหมครับ
ครับผม อันนี้อยู่ในอำเภอบางบ่อตำบลคลองด่านครับ
อ๋อบางบ่อคลองด่านสมุทรปราการ
ใช่ครับผม
นะครับชื่อเดิมอะไรนะครับปากอ่าวอะไรนะพี่
ปากอ่าวบางเฮียครับ
วัดปากอ่าวบางเฮีย
ใช่ครับ
หมดแค่นี้ไหมตรงโซนเนี่ยยังมีอะไรอีกมากมาย
ครับ
เดี๋ยวติดตาม CHANAVEE มาถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE นะครับนะเดี๋ยวยังมีเรื่องราวอะไรดีๆที่จะนำเสนออีกเพียบเลยยังไงวันนี้ขอบพระคุณพี่ขาวมากๆเลย
ครับผม ครับผมครับ
อบตนะ
<laughs>
อบตขาวแต่เราสนิทกันเลยเรียกพี่ขาวนั่นเองนะฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
มีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมานะครับแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE นะครับเราพร้อมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆทุกจุดทุกมุมที่เราจะพาท่านไปได้นั่นเองนะครับ ขอบพระคุณนะครับกำลังใจจากสมาชิกทุกท่านนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามานะครับผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่ค้าจบอยู่ที่วัด
วัดสว่างอารมณ์ปากอ่าวบางเฮียหรือวัดสว่างอารมณ์คลองด่านนะครับ
ครับฝากไปด้วยนะครับแล้วคราวหน้าผมจะพาไปไหนอีกติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พระธรรมหลวงพี่อาร์ต จะเจอท่านก็ตอนที่ทำวัด
ใช่ครับ เพราะว่าท่านจะตื่นมาตอนเช้าบางทีท่านจะมาทำแบบรดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยท่านทำเองคนเดียวนะครับ
โอ้เจ๋งแต่
ครับ
เนี่ยอันนี้มันเป็นพื้นปูนแต่ตอนเดินมาเท้าเราเกลี้ยงเลยมีคนกวาดตลอด
ใช่ครับเนี่ยพี่ดูสังเกตดูทีครับ
อ๋อ
เขาจะฝาดแล้วเดี๋ยวเขาก็พอเย็นปุ๊บก็
โกย
โกยทีเดียวครับ
วัดสะอาดมากผมชอบตรงนี้แหละ
<laughs>